วิวบ้านพี่ดำนะครับ บ้านสร้างใหม่ครับ จากซ่องสับเลอวัดตันเตี้ยครับ ตอนนี้ก็เป็น เดินแบบโบราณนะท่านผู้ชม นะเดี๋ยวหลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วผมจะกลับไปแต่งตัวนะพี่น้องนะ เดี๋ยวกลับไปแต่งตัว นี่เดินแบบโบราณนะพี่น้องนะเดินแบบโบราณ นะสมัยก่อนก็ต้องใช้รถเข็นแบบนี้นะเมื่อก่อนนะก็ ใช้การ เข็นบ้างแล้วก็บางทีก็หามกันสมัยก่อนนะท่านผู้ชม ตอนนี้ขบวนศพของนางจรูญด้วงลอยนะครับ ได้เคลื่อนมาแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขบวนนี้ก็มาเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนกันมาเลยนะครับนะสำหรับขบวนศพของนางจรูญด้วงลอยนะครับ นะเพื่อจะนำการนำสรีระร่างกายของนางจรูญด้วงลอยนั้น ไปทำการฌาปนกิจศพณที่เมรุวัดคลองตะเคียนนะครับนะ ซึ่งในการอุปถัมภกโดยช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนะครับตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตอนนี้บันทึกเป็นวิดีโอนะครับให้ท่านได้ชมกัน เดี๋ยวจะโค้ก็ไปที่วัดคลองตะเคียนต่อนะครับ เดี๋ยวอ่านกระเป๋าว่าแก ครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตแสงนะคุณตานะ สำหรับช่วงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ นะมีป้ายหาเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นขบวนศพนะครับ เอาตรงไหน ตรงเลยครับตรงเลยตรงเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่ง ออกอากาศ ตอนนี้นะครับนะจะเพิ่งลามากันนะครับเพราะออกอากาศนะครับ เดี๋ยวจะไปดักทางโน้นนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศ นะก็ขออนุญาตรีวิว บ้านเฮียเสริมนะฮะเจ๊แห้งนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเคยก็ เป็นสถานที่ที่วัดคลองตะเคียนนะครับ เป็นเมนวัดคลองตะเคียน ขออนุญาตดึงไว้ ตอนนี้ก็จะถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ ตอนนี้ทำ วิดีโอลง YouTube ก่อน แล้วเราจะไปทำการแต่งตัวนะครับ แต่แต่งตัวชุดนายประชาต่อ เพื่อมาประกอบพิธี ศาสนกิจ ในการ ประทำภารกิจศพของนางจรูญด้วงลอยนะครับในวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมกำลังเคลื่อนมาแล้วครับ ตอนนี้เคลื่อนมาแล้วนะครับเคลื่อนมาแล้วครับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ นี่แบบเดินโบราณนะท่านผู้ชมนะนี่เดินแบบโบราณนะครับ สมัยก่อนก็เดินกันแบบนี้นะฮะเนื้อสมัย ผมยังไม่เกิดนะครับพี่น้องนะสมัยผมยังไม่เกิดเนี่ยเขาก็เดินกันแบบนี้แหละครับ ใช้รถเข็นแบบนี้นะครับ พี่น้องนะบางทีก็หามกัน นะบางทีก็หามกันนะฮะท่านผู้ชม บางทีก็หาม สมัยก่อนนี่หามเนี่ยรถเข็นเนี่ยยังไม่มีนะครับ รถเข็นมีตั้งแต่เมมเก่านะครับ นะ ตอนนี้พิพาทก็กำลังบรรเลงขึ้นนะครับโคมินสินไทย ยาวเลยยะ ตอนนี้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้วงดนตรีพิพาทก็กำลังบรรเลงอยู่นะท่านผู้ชม กำลัง ตอนนี้ศพก็ได้เคลื่อนมาถึงที่วัดคลองตะเคียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้วงดนตรีพิพาทกำลังบรรเลงนะครับ ก็ศพจะ ได้ทำการเคลื่อนไปตั้งที่ด้านนู้นนะครับ ได้ช่วยกันยกนะครับ ตอนนี้กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยกันยกศพ ของ นางจรูนด้วงลอยนะครับตอนนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับตอนนี้ก็ เดี๋ยวได้นำศพทำการขึ้นตั้งบนแท่นครับ ตอนนี้ยกไปเลยก็ได้ครับ พอฐานนั้นสูงหน่อยนะท่านผู้ชม ยกเรื่อยๆยกเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้นำศพตั้งในเป็นกุศลนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ต้องสัปเหร่อวัดตันเตี้ยหรือรองนายประชาวัดคลองตะเคียน ได้สัญจรมาที่วัดคลองตะเคียนแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะสวมขึ้นฐานนะครับ บอกแล้วฐานมาที่หลัง ครับ เอาฐานล่วงฐานล่วง ใจเย็น เดี๋ยวฐานใส่ไฟที่หลังก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ ติดตามรับชมตั้งแต่แรกนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกันด้วยนะครับ ช่อง YouTube สัปเหร่อวัดตาลเตี้ยนะครับ หรือว่ารองนายประชาวัดคลองตะเคียนอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้กำลังใจกับช่องสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยด้วยนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ